คือสมมติเพื่อนเรามี 1,000 คน แล้วเราบอกว่าเราอ่ะ จะ broadcast เมื่อกี้ที่มันเป็น 3 ข้อความ 3 ล็อกอ่ะ3บอลลูนอ่ะ เท่ากับว่าเรามีเพื่อนทั้งหมดอยู่ 1,000 คน แล้ว 1,000 คนคูณ 3 เท่ากับว่าอันนี้คือ 3,000 บอลลูนหรือ 3,000 ข้อความแล้ว ซึ่งใน LINE แอดเขาให้เราสูงสุดแค่ 1,000 บอลลูนหรือ 1,000 ข้อความต่อเดือน เท่ากับว่าเราอ่ะส่งไม่ได้ มันเกินโควต้า เราก็ต้องมาระบุคุณสมบัตินะคะ ตั้งค่าฟิลเตอร์ว่าฉันจะเอาเพศไหน ตอนนี้เพื่อนของคุณมีประมาณ 3,000 คนนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ซื้อโฆษณาไว้ คุณก็มาเลือกประเภทนะคะ ใส่ฟิลเตอร์ว่าคุณจะเอาเพศหญิงละกันนะ ฉันจะขายแค่เพศหญิง มันจะรู้เลยระบุในไลน์มันก็จะมีระบบ AI ตรวจจับว่าผู้หญิงผู้ชายในช่วงอายุไหน ฉันเอาอายุ 3 อันนี้ละกัน 30ถึง34 นะ ประมาณนี้ OS ก็คือเป็นระบบ Android ไหมหรือระบบฉันต้องการขายระบบไหน แต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าเกิดเราอยากเลือกก็ได้ แต่เราขายครีมขายเครื่องสำอางจะระบบไหนก็ได้เนาะอ่ะแล้วคราวนี้สิ่งที่สำคัญที่เวลาครูภัคเลือกคือระยะเวลาที่เป็นเพื่อนกับเราบางคนก็ไม่เกิน 6 วันที่ผ่านมานะคะ7ถึง29 วันอะไรประมาณนี้เราสมมติครูภัคจิ้มคำว่า7ถึง29นะคะ มันก็จะบอกเลยว่าตอนนี้เพื่อนของคุณ 50 คนน้อยกว่า 50 คนในช่วงที่ 30 วันที่ผ่านมาแล้วเรายังได้อีกเราก็จิ้มอ่ะงั้นช่วง 30ถึง89 วันด้วยอ่ะก็จิ้มกลับไปได้เท่าไหร่ละ อ่ะเพศเราไม่เลือกเราเอาทั้งหมดเพศเราไม่เลือกเราจิ้มได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยอ่ะ แล้วต่อมาอายุฉันก็ไม่เกี่ยงไม่จำกัดอายุเอาออกไป แต่ส่วนใหญ่ที่ครูภัคเวลาครูภัคเลือกครูภัคจะเลือกช่วงเนี้ย เลือกช่วงเวลาที่เขาเป็นเพื่อนกับเราเนี่ย ไม่เกิน 6 วันด้วยจิ้มปุ๊บได้ละ500กว่าคนอะไรเงี้ยเราก็ลองเลือกดูว่าเรามีงบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้คือทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะแต่ครูภัคอันนี้มันเป็น step ข้ามขั้นเพราะทุกคนยังไม่ได้สมัคร LINE OA เลยแต่คราวนี้พูดให้ฟังเพราะว่าครูภัคพูดคำว่า broadcast เรื่อยก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า broadcast มันคืออะไร แต่เดี๋ยวจะมาสอนแบบละเอียดอีกทีนะกับเรื่อง broadcast นะคะ แต่ให้ดูคร่าวๆว่า สมมุติว่าเราโอเคแล้ว เราก็กดคำว่ากดส่งได้เลยนะ กดส่งปุ๊บนะคะ กดส่งปุ๊บนะคะ ทั้งหมดที่เราตั้งค่าไว้ มันจะเด้งไปหาเพื่อนทั้งหมดตามเงื่อนไขที่ว่าทั้งหมดเลยนะคะ โอเคไหม แล้วก็คราวนี้เดี๋ยวครูภัคกลับไปหน่อยนะคะ ตกลงอันนี้ไม่เอาบันทึกนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยตัวเนี้ยครูภัคจะให้ดูเห็นไหมคะ ข้อความที่ส่งฟรีได้ 1,000 ข้อความ 1,000 ข้อความครูภัคยังไม่ยิงสักครั้งเลยนะคะ ถ้าเกิดเรายิงไปให้ลูกค้าปุ๊บเขาก็จะเห็นเราทันทีนะคะเห็นแต่ถ้าเราแบบไม่พอเนาะไม่พออย่างเช่นฉันอยากซื้อมันไม่แพงเลยนะทุกคน 30,000 สูงสุดคือ 35,000 ข้อความใช้เงินแค่ 1,500 บาทต่อเดือนนะ 1,500 บาทหาร 35,000 ข้อความ ก็ตกข้อความละ 0.04 บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะไม่แพงกับการเขาเรียกการ remarketing การแบบ คือลูกค้าเขาอุตส่าห์เขาสนใจมาทักไลน์เราแล้วอ่ะ ก็เหลือแค่ว่าเราไม่ใช่เขาทักมาแล้วเราจะขายของเขาอย่างเดียวครั้งเดียวเราสามารถ remarketing ส่งไปให้เขาอีกวันนี้จัดโปรนะจัดโปรนะอุ้ยมันดีมากเลยอาจจะส่งไปรีวิวอันนี้มันจะเป็นการยิงโฆษณาแบบตรงจุดตรงกลุ่มเป้าหมายที่สุดดีกว่าการยิง ad ด้วยซ้ำเพราะอะไรดีกว่าการยิง ad Facebook หรือยิงออก ad YouTube เพราะการยิง ad Facebook หรือยิง ad YouTube อ่ะมันเป็นการโปรยไปหาลูกค้ากลุ่มใหม่ที่เขาอาจจะสนใจหรือไม่สนใจเราก็ได้แต่การยิง broadcast ตัวนี้มันเป็นการยิง ad โฆษณาที่ถูกที่สุด และตรงกลุ่มเป้าหมายที่สุดทำไมใช้ว่าอย่างนั้นเห็นไหมทุกคนเห็นไหมยิงไป1คนถ้า 35,000 ข้อความใช้เงินแค่ 0.04 สตางค์ยังไม่ถึง1สตางค์คือเศษเสี้ยวของตังค์มากเลยอะแต่มันตรงกลุ่มเป้าหมายตรงที่ว่าคนที่เราจะส่งไปหาเขาได้ก็คือคนที่เขาเคย ผ่านกระบวนการเชิงรุกของเราคือการเราขายตัวตนบนโลกออนไลน์เรียบร้อยแล้วถูกไหมคะเราขายตัวเองบนโลกออนไลน์จนเขาสนใจเขาถึงทัก LINE แอดเรามาการทัก LINE แอดมาแสดงว่าเขาตัดสินใจแล้วเหลือแต่เราจะทำยังไง จูงใจหรือพูดให้เขาซื้อสินค้าเราให้ได้โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นพอบางคนเขาอาจจะซื้อหรือบางคนเขาอาจจะไม่ซื้อแต่เขาก็ยังเป็นเพื่อนเราอยู่ในไลน์เพราะฉะนั้นเราสามารถยิง ad ตุ้มตุ้มตรงกลุ่มเป้าหมายอ่ะวันนี้เธอยังไม่สนใจของฉันใช่ไหมฉันยิง ad อีกอ่ะฉันยิงอีกฉันยิงโปรโมชั่นไปฉันส่งรีวิวไปให้ดูคนใช้แล้วมันดีมันเลิศมัน perfect หรือเวลาเราไลฟ์สดเราก็จะบอกว่าครูภัคมาแล้วค่ะสอนทำไมต้องใช้ลิปสติกของมาดามรัตะหรืออะไรเงี้ยเราก็ยิงไปคราวนี้มันก็จะไปตอกย้ำตอกย้ำเขาก็จะเห็นเสร็จมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าโอ้โหแบบเฮ้ยมันดีจริงว่ะฉันวันนั้นฉันยังไม่ตัดสินใจซื้อเลยวันนี้ฉันซื้อดีกว่าอะไรแบบนี้